ชาวบ้านนะคะที่เขาอยู่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาก็ยังหวาดกลัวกันอยู่นะคะเพราะว่ากลัวจะมีการปะทะรอบ
ครับ
3ทำไมถึงกลัว หลายคนบอกว่าเฮ้ยกังวลไปหรือเปล่าคุณผู้ชมฝั่งนั้นยังเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานอกจากเคลื่อนย้ายกำลังพลแล้วมีการยั่วยุด้วยแล้วที่ผ่านมาคุณผู้ชม 29 30 31 เขามีการยิงวัดแนวมาด้วยแล้วก็มีการเดินมาเตะทหารกัมพูชาทำให้เกิดไฟส่องสว่างอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นวางใจไม่ได้เราลงพื้นที่ไปที่กันทรลักษณ์ที่ศรีสะเกษกันนะคะปรากฏว่าชาวบ้านปิดบ้านนอนเร็วค่ะเนี่ยสภาพเป็นแบบนี้นะคะเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำเลยบางคนก็เปิดหน้าร้านค้าขายกันเขาบอกไม่รู้แหละปะทะรอบ3มีหรือไม่เข้าบ้านก่อนนะคะเจ้าของร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ค่ะที่ชื่อว่าช่างนุยังพาไปดูร่องรอยอยู่เลยนะมันเป็นร่องรอยแห่งความเจ็บปวดคุณผู้ชมดูหน้าจอเห็นไหมคะอันนี้เป็นรูสะเก็ดค่ะเป็นสะเก็ดระเบิดจากลูกปืนใหญ่ไอ้ปะทะกันรอบที่แล้วเนี่ยทหารกัมพูชายิงมาตกใส่ถนนช่างนุบอกว่าก็เก็บมันไว้อย่างนี้แหละถามเก็บไว้ทำไมล่ะทำไมไม่ซ่อมเตือนใจ
ครับ
เขาเก็บไว้เตือนใจนะคะว่าวันที่ 8 ธันวาคมปีที่แล้วมันมีลูกปืนใหญ่มาตกใส่ตอนนี้อพยพกันเหนื่อยเหนื่อยไม่รู้แหละจะมีรอบ 3 หรือเปล่าแต่ก็ยังกังวลอยู่
ครับ
ในขณะเดียวกันนะคะทางด้านของอดีตทหารพรานที่ชื่อว่าคุณสัมพันธ์แก้วประเสริฐค่ะบอกอย่างนี้เลยนะคะไอ้คืนวันศุกร์ที่ผ่านมาสัญญาณไม่ดีเลยเพราะมันยิงเช็คระยะลุงแกก็กลัวไงแล้วที่สำคัญลุงบอกภาพมันยังหลอนอยู่เลยกัมพูชามันเตรียมพร้อมนะบังเกอร์มันสร้างไว้หมดเลย
แกก็คิดว่าน่าจะมีปะทะกันรอบ3เกิดขึ้นนะเพราะว่าพักลบไปเนี่ยมันก็ไปเติมไงเติมอาวุธยุทโธปกรณ์นี้ทุกคนคงทราบไปแล้วล่ะซ่อนรถถังไว้หลายจุดนะครับท่านผู้ชมแถวแถวภูผีเพื่อเตรียมต่อสู้กับไทยนะครับแม้ว่าเราจะทำลายรถถังของเขมรไปได้หลายสิบคันแต่ก็เติมใหม่ได้จากประเทศที่3ที่คอยเติมเข้ามาและแกก็เชื่อนะครับว่าถ้ามีการปะทะกันรอบที่3ในการรบกันเนี่ยมันก็คงโจมตีบ้านเราก็อาวุธเดิมๆที่มันมีนี่แหละก็คือ
ค่ะ
BM 21 Grad เหมือนเดิมแต่อาจจะมีเพิ่มเติมมาที่เราต้องจับตามองก็คือจรวดต่อต้านอากาศยานก็คือมันต้องหาอาวุธในการสอยกริปเพนและ F-16 ในขณะที่คุณสายพินชาวบ้านนะครับก็บอกว่าสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจนะครับเพราะว่ามันยั่วยุเรามาโดยตลอด
ค่ะ ค่ะ
ส่วนวันที่8กุมภาพันธ์ที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ย คุณพี่สายพินบอกเราครับบอกว่า อยากได้นายกที่ไม่คดโกงประเทศชาติคนที่พัฒนาประเทศแก้ไขปัญหาชายแดนให้จบสิ้นชาวบ้านตอนนี้เขาหวังไว้มากเลยนะนายกคนใหม่เนี่ยจะได้ ทำให้มันเด็ดขาดไปแต่ว่าก็กังวลอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะฝั่งนั้นน่ะมันคอยยั่วยุมาเรามาโดยตลอดแล้ววันที่8กุมภาพันธ์เนี่ยมันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกไหม
จะมีการปะทะหรือเปล่านะคะ
ส่วนความเคลื่อนไหวของทหารเขมรแน่นอนมีทุกวัน
นี่คลิปนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูนี่เป็นคลิปการเผชิญหน้ากันนะคะตอนนั้นน่ะเดินลาดตระเวนแล้วมาเจอกันเมื่อ 31 มกราคมกัมพูชาเนี่ยทหารเขาพยายามจะอ้างสิทธิ์พื้นที่ตรงนี้ว่าเป็นของเขาใกล้กับศาลาตีมุกในพื้นที่ช่องบกอุบลราชธานีไทยเราก็ตอบโต้ทหารไทยเราบอกไม่ใช่ก็มีการคุยกันนะคะบอกว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของไทยตกลงกันแล้วว่าจะลาดตระเวนตรงไหนคือตอนแรกในคลิปนี้จะเห็นได้ว่าเขาไม่ยอมไงเห็นไหมจากนั้นทหารระดับชั้นผู้น้อยก็ไปให้หัวหน้ามาคุยกัน คลิปนี้เพจส่องเขมรเอามาแชร์ต่อนะคะ แล้วก็บอกว่าทหารไทยเราก็พยายามจะไล่ทหารเขมรออกจากจุดที่ทหารเขมรยืนอยู่ห่างกันประมาณ 20 เมตร หลังจากนั้นวันที่ 1 กุมภาพันธ์ค่ะ
ก็ยังมีอีกยั่วยุเหมือนเดิมท่านผู้ชมคราวนี้ยั่วยุไทยด้วยการใช้อารมณ์นะครับกล่าวหาว่าทหารไทยเราเนี่ยล้ำแดนเข้าไป ทางเพจ Army Military Force ก็เลยระบุว่าทหารเขมรเนี่ยพยายามยั่วยุและกวนส้นจุดจุดจุดเติมด้วยนะในออนไลน์ส้นอะไรทหารไทยในแนวหน้าเนี่ยเขาพยายามจะยั่วยุเราจนกระทั่งทหารทั้งสองฝ่ายเนี่ยปะทะคารมกันอย่างดุเดือด
ค่ะ
และเห็นบอกว่าบางช่วงบางตอนเนี่ยทหารเขมรฮึดฮัด ขึ้นลำกระบอกปืนขู่ทหารไทยอีกด้วย
ดูภาพสิ
กลัวมึงที่ไหนเล่า
អានេះឈួត
สอนพวกมึงหมดไง
អានេះឈួត
ต่อไอ้ มึงเก๋าเหรอมึงมาดิ ขึ้นลำเหรอ ไอ้ ឈួតម្នាក់ឯង
<laughs> มันขึ้นลำเหรอ
ก็ ขึ้นลำเหรอ
มันขึ้นลำเหรอ
แล้วเขาตอบเป็นภาษาเขมรอ่ะ
นี่ขึ้นลำเลยเราแค่ปะทะคารมแค่สวนกลับไปแค่นี้มันขึ้นลำเลย
ดูเดือด
นะฮะ พร้อมกันนี้ยังมีการโพสต์คลิปไกลๆขณะที่ตั้งป้อมปืนจะได้ยินเสียงการเถียงกัน ก็คือจุดนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
ทหารเขมรระบุแคปชั่นแปลเป็นไทยได้ว่าเป็นเรื่องยากมากที่จะเจอหน้ากันที่ชายแดนขณะที่บางส่วนบอกว่าเฮ้ยคลิปเก่าหรือเปล่านะครับแล้วก็มาโพสต์ในโซเชียล
ค่ะ
มาดูที่อีกคลิปหนึ่งทหารเขมรรวบรวมกำลังพลเดินทางไปที่แนวหน้าตรงบริเวณชายแดน
นี่ ค่ะในคลิปเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะบางนายเอาเมียมาด้วยเอาลูกมาด้วยมายืนส่งเนี่ยถึงรถเลยค่ะเมียร้องไห้ปาดน้ำตาใหญ่ห่วงผัวค่ะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่าเดี๋ยวตามฐานทหารเขมรเดี๋ยวมีตุ๊กตายาง เมียไม่ต้อง
ไม่ เขากลัวผัวจะไม่ได้กลับมา
หรือเมียไปเนี่ยอาจจะหึงบอกว่าเธออย่าใช้ตุ๊กตายางนะ ไม่ดีนะต้องมีวินัย
อ๋อสาวผลบอลห้ามอ่ะอีกคลิปหนึ่งนะคะกำลังพลพร้อมอาวุธปืนประจำกายแล้วก็สัมภาระนี่เป็นคลิปนี้ค่ะนั่งอยู่บนรถบรรทุกทหารนะคะไปที่แนวหน้าทหารเขมรบางนายทำคอนเทนต์นะจ๊ะทำคอนเทนต์เรียกกระแสค่ะโพสต์คลิปเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะเขาโชว์อะไรโชว์ปืนนะกระบอกใหม่ค่ะเขาบอกเป็นปืนกลที่มาจากจีนแล้วพูดว่าอะไรป่ะเจอกันแล้วเจอกัน นอกจากนี้
มีอีกคลิปหนึ่งฝึกซ้อมยิงปืนกลที่จังหวัดโพธิสัตว์
นี่
นี่ครับท่านผู้ชม เห็นไหมฮะเป็นปืนแบบไทป์ 80 ของจีนเลียนแบบปืนกล PKM ของโซเวียต
ค่ะ
แล้วก็มีการฝึกซ้อมยิงปืนไรเฟิลจู่โจมของจีนซึ่งก๊อปปืนไรเฟิลของอเมริกาแล้วก็ฝึกถอดประกอบปืนในพื้นที่จังหวัดเสียมราฐ นี่ครับเขาก็ฝึกกันอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ยังมีคลิปฝึกซ้อมยิงปืน นี่คือคลิปฝึกซ้อมโดยทหารใหม่ผลัดที่3ในจังหวัดบันเตียเมียนเจยที่เสียมราชและจังหวัดพระตะบองคือทุกคนทุกหน่วยเนี่ยเขาก็เตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน
ค่ะ เนี่ยเห็นไหมเขาก็ฝึกเขาก็ซ้อมเขากันอยู่แบบนี้นะคะ
อันนี้เราก็ทำอะไรมันไม่ได้เพราะเขาก็ซ้อมอยู่ในประเทศของเขาแต่ตามตะเข็บชายแดนเนี่ยเราก็เฝ้าระวังอยู่และเราก็รู้ทุกความเคลื่อนไหวด้วยว่าซ้อมอะไรกันบ้าง
ถูก ค่ะ ถูกแล้วจะมีคลิปกระโดดร่มด้วยนะคือเอาจริงๆเขาก็กระโดดร่มอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เหมือนกันเขาซ้อมแบบท่าทางเขาอาจจะแปลกๆกว่าบ้านเราหน่อยนะคะทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้เลยนะคะทางด้านของพลตำรวจเอกทัชชัยปิตะนีลบุตรนะคะท่านนี้เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยพร้อมกับเจ้ากรมทหารบกนะคะเป็นเจ้ากรมข่าวเนาะพลโทธีรนันท์นันทขว้างค่ะท่านพาคณะผู้ช่วยทูตทหาร 20 ประเทศเลยนะคะมีทั้งสหรัฐอเมริกามาเลเซียเวียดนามค่ะแล้วก็ FBI มา open house ค่ะมาเยี่ยมหน่วยทหารแล้วก็มาดูสถานการณ์ชายแดนนะคะมีการบรรยายเนาะแล้วก็ชี้แจงว่าไปเจอข้อมูลที่ตั้งศูนย์สแกมเมอร์ในกัมพูชา 62 แห่งด้วยกันนะคะ
62 แห่ง
ค่ะ
อันนี้แค่ส่วนน้อยนะจริงๆมันน่าจะมีเยอะกว่านั้นด้วย
ถูกและจากนั้นก็พาไปที่จุดผ่านแดนช่องจอมที่จังหวัดสุรินทร์คือจุดนี้ตรงข้ามโอเสม็ดตรงภาพนั้นแหละจะเป็นไฮไลท์เลยค่ะเป็นจุดยุทธศาสตร์เพราะอะไรถ้าเกิดเรามองไปเนี่ยจะเห็นเป็นเมืองขนาดใหญ่นั่นคือฐานสแกมเมอร์นะคะจะมี2แห่งด้วยกันคือโอเสม็ดรีสอร์ทแล้วก็รอยัลฮิลค่ะโดยเฉพาะรอยัลฮิลเนี่ยเป็นอาคารสูง6ชั้นมี3อาคารนี่ตรงนี้คุณผู้ชมเป็นใช้เป็นที่พักและเป็นห้องทำงานสแกมเมอร์นะคะแล้วก็จะมีรูปภาพต่างๆในนั้นค่ะเป็น เอาไว้สำหรับหลอกคนเวียดนามคนสิงคโปร์คนอินเดียอย่างเงี้ยค่ะเต็มไปหมดเลย
มีเยอะแยะไปเลยเอาขอทีมงาน อีกนิดนึงได้ไหมเพราะอยากขยายตรงจุดนี้เห็นบอกว่าพอเข้าไปตรวจสอบแล้วเนี่ยท่านผู้ชมเชื่อไหมไอ้ในเมืองแห่งเนี้ย
ค่ะ สำคัญ ค่ะ
ที่ดูมันเป็นตึกราบ้านช่องเนี่ยพอเข้าไปตรวจปั๊บข้างใน
นี่ วิดู
มันเป็นโรงพักปลอม
เนี่ย ทั้งนั้นเลยค่ะอันนี้เอาไว้หลอก
โรงพักปลอม
ถูกค่ะเป็นฉากเป็นฉากเป็นฉาก
เป็นฉากนะ
เป็นฉากที่ทำไว้เหมือนกับว่าเฮ้ยจากสถานีตำรวจนั่นนี่นู่นนะอะไรอย่างเงี้ย
เป็นฉากสถานที่เป็นเหมือนโรงพักว่างั้นเถอะของสิงคโปร์จีนเวียดนามบราซิลออสเตรเลียอินเดีย
ใช่ใช่ ค่ะ
แล้วก็ยังมีสถานีตำรวจเลียนแบบของประเทศจีนมีโต๊ะทำงานมีทุกอย่างติดโลโก้กระดานเอกสารดูสมจริงแบงค์ปลอมก็ด้วย
ใช่แบงค์ปลอมเพียบเลยที่เขาไปดูนะคะคือจริงๆจะเป็นหลายชาติเลยอะค่ะคือก็
เฮ้ย
เหมือนเนรมิตเป็นแบบสถานที่ย่อมๆอันนี้ของจีนนะคะ
เครื่องแบบมีตำรวจครบทุกชาติด้วย
มีหมวกวางอยู่ด้วยหมวกตำรวจของแต่ละชาติ
แล้วนี่เห็นไหมนี่มีเอกสารหมดทุกอย่างเลยท่านผู้ชมครับบอกว่าจุดนี้มีสแกมเมอร์รวมตัวกันประมาณ 8,000 ถึง 10,000 คน
ค่ะ
เต็มไปหมดเลย
แล้วก็มีธนาคารปลอมด้วยนะคะ
ใช่
คือถ้าให้พูดยาวเหยียดเลยจริงๆอ่ะเพราะว่าโหสรรหาพอบเนาะ